โอละนอ ละอำทำไอ้แก่นเจ้าอำทำให้ฟังเบิ่งก่อนกันฟังเบิ่งนิทานธรรม ณัฐพรเป็นคนลำให้พี่น้องเป็นคน สอน ก่อนเด้อ โอ้ยละนอ สวัสดีแม่ ให้ แม่เดินทาง โดยปลอดภัยเลยแม่เด้อ ชาติใดก็เห็นแม่คือเก่า จะเป็นบุญหลาย สาธุ สาธุ
โอกาสหน้าเจอกันอีก
ค่ะ ให้มันเห็นกันเรื่อยๆ บ่แม่นผู้หนึ่งเห็นผู้หนึ่งเสียเลย แม่นว่านอนในโอ้ทุกมื้อนี้แบบใหม่เขาลำทุกมื้อนี้โอ้แบบใหม่เขาลำเบาน้ำธรรมน้ำศีลของเขา บ่มีเอาหีคนขันมาลมต้มหมูกัน ต้มหมูศรัทธาจ้างเป็นเงินผู้สิหาเกี่ยวคนนำคนบ่ดีฟัง นำแม่ละคะในเมืองนี้ละ สิไปในเรื่องเป็นก่อน ตอนนั้นเด้อตอนพระสัพพัญญูเพื่อการตามเรื่อง ตอนเพิ่นเนาในของขันของนครตุมไพร พระองค์เลยคิดได้ใจเศร้าเอามองจัง นั่นเลยก็จะได้ย้ายจากห้องไปอภิเนกชมสวนเด้อ คุณพ่อขันอาชนะยันรถระวังทางกลางห้าง เห็นคนตายก็จะว่านอเป็นคนพ่อขันคนชราคนแก่ กับถึงทารกน้อยนอนเหลืองใส่ทาง พระองค์หยุดรถนิ่งหลินเบิ่งและโสกา เทวดาบันดลกันแต่งเป็นคนไปนอนข้างคงตายหงายท้อง พระองค์มองดูแล้วจิตใจก็วิวรณ์ วิวรณ์เกิดความกลัวสะท้อนสะออนโอ้ใส่ตัว แล้วละจะคิดเอาโอคัน เอาโอเป็นที่สลดใจ หาละฤทัยใจหมองปองได้บ่มีผล สาละละวนเวียนก็นำความตายเก็บแท้เกิดได้ตายวันนี้กัน วันนี้ละหนีพ้นก็บ่มี พระองค์คิดเท่านี้มากะแล่นเลยกาย คิดเห็นไปลุ้นหลังดังเดียวกันนี้ พระองค์มีใจเศร้าเหงาฤทัยแก่ต่างกะเทวทูตตอนไทยมาทำ เพิ่นเห็นพระองค์คิดบ่เว้นอยากหาวางทางหนีสารถีเลยกลับเต่าขึ้นเมื่อบ้านพอไปถึงบางกวงจิตใจก็มองมนอยากหาทางหลีกพ้นเจ็บไข้แก่ตายเป็นนั่นเด้อเป็นน้ำความสัวลายไปเนาจองตัณหา ตัณหาขันอวิชชามนนั่งมนบนเกี่ยวตัณหาคือแนวโยงไปลุ่งลังจำจองพระองค์นอนอยู่ห้องใจหอนดังไฟพระองค์เลยคิดได้กันคิดได้อยากหาวางทางไปตัดอะไรทั้งหลังบ่ห่วงยังพอดีว่าละอยากนี้ไปสั่งกับโพธิญาณตัดเจตทั้งสมเพศลูกน้อยขันใจเล่าหอยห่วงเมียคิดเอาเอือขนังอ่อนล่าหุ่นพิมพ์ผ้าบำเพ็ญหลับนิ่งนอนอยู่ในมุงบ่มีติงพ่อหน่อยสนมนั่งทางหมื่นทางหมื่นพิมพ์ผ้าหลับเดียบนิ่งอยู่ในมุงบ่ติงขันเดึกเงียบนิ่งละวังไก่ขันห้วยเดึกเงียบนิ่งละวังไก่ขันห้วยเสียงเดิมพอลมกวยใบตาลขันแจงดีตีไม่ในละนาความสงัดดิ่งกะดิ่งของตองติงลมนั่นเดือขันลมมาติผู้ต้อยตองกันต้อยตองกะดิ่งของตนนคร คือหมอลำงานหลายเนาะข้อเหียบเนาะ พระองค์เดินพระองค์คมเบิกหลอดไปเนื้ออ่อนเมียขวนทั้งล่าหุ่นพอศิลาละเดือเท้าให้เจ้าละครสั่งไปกองปังแทนพอหอละวิมันอาจเกี่ยวคัดบังกองขวางปังพ่อละแต่ตัดสั่งแล้วกันสั่งแล้วเลยอื่นใส่ทหารย่ามเรียกไหนฉันท่านควรท่านควรด่วนมาบลอซาฉันเอ้ยฉันให้เธอไปเอามาขันทากาลีบด่วนชวนให้ฉันผูกมากันผูกมาอันผมใส่มา นายฉันเลยบ่ซาเตรียมแต่งอาชนัยกันลาทกะพระอาศีใสอันมาพร้อมจอมอสุริก็เลยไปนายสันก็เลยย่างออกจากบางยาซาตีมาเล่นไว้ได้ยินลมพัดไม่ไปไพวิดเดียวไปตำแนวไพสนโคกเนินเดินเจ้าเข้านั้นเป็นยามแก่งแสงทองไกลสว่างไกลสว่างพระองค์เลยเล็งมากะทาห้องทรงทางปังกูของกองตัวกะทาขันถ้าขันชะนีโอยโอยเสียงกังพบพนมไม่พระองค์ไว้มาเป่ามาเป่าเสาเหมือนมากะยางมากะยางไปถึงวางแม่น้ำแม่น้ำอนุกวงหลวงเถิง บนหันเป็นหาดเมืองใสสะอาดใสขาวพระจันทร์แสงขาวส่องใสขาวจ้าในลันชาน้ำเอิญหาโลมาเป็นเสือพระองค์ลงจากมาขันมาแล้วกะบอจา พระองค์ลงจากหน้ามายืนอยู่บ่มีติงคิดคะนิ่ จึงหลวงนอโพธิญาณแก้วบารมีเคยสร้างแต่ปังหลังสาดเส้นขอให้เป็นดังแม่งมโนน้อมไว้แก่ธรรมสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กำให้นำสิ่งบริขารซาบ่นั้นองค์พระพุทธเลยวนมาบ่ลอซานำเอากาสาผาไตอีมอนย่อเย็น ดาบดามแก้วกับทั้งดาบดาม แก้วมันโอลอมดอกคาควรพระองค์รับดาบกาเลยตัดเกตพระโมลีทรงเกสีบรรพชิตหงเหลืองทอนคิวถือเป็นพรหมจรรย์แล้วทันที่รีบด่วนบอกให้ฉันแหละมาให้คืนบ้านดอกยานั้น ฉันเอ้ยฉันให้เธอไปกล่าวตานไปบอกอ่อนพิมพาเด้อฉันเด้อบอกเพิ่นว่าสิทธัตถะสิทรงศีลอยู่ฝั่งโน้น เพิ่นสิเอาตนเขาในพระธรรมให้ล้นฟังพระองค์ตรัสสั่งแล้วก็เลยคำดอกย่างกายพ่อแต่ตรัสสั่งแล้วเลยเตรียมท่าทางหนีมาได้ยินคำตัดพันพระองค์ทรงสีและพ่อได้ยินคำต้านพระผู้บานต้าน ละมาเลยอกแตกมังท่านไตถึง อยู่บางดอนไหลไตถิ่ม อยู่บางดอนอ่อนซ้อนเด้อ โอ้ยนะ ละนะ เอาตอนเดียวเท่านี้แล้วเนาะ มันสิเลิก เนี่ย เขาว่าได้รู้ลำเพิ่นเขาไล่ขาลำเพิ่น เมื่อนึงจ้างเขาไปลำก่อนหลวงพ่อบอกให้ลำมัดขึ้นเพิ่นโอ้ได้เงิน เอาสมมติว่าอันลำเพิ่นที่ไปรับโลเนาะ มันเป็นสอนนะ มันเป็นกลอนลำสอนนักศึกษา กลอนลำที่สร้างสรรค์ ดัดแปลง ให้นักศึกษาสอบศิลปนิพนธ์ทุกๆมข จังได้สำเร็จ สร้างกลอนลำให้วัดนั่นสร้างกลอนลำให้วัดนี้ ฟรีล้วนๆก็เลยได้รับรางวัล <laughs> ไปสร้างมองได้เพิ่นก็ว่า อิหยังก็เพิ่นว่าบ่แต่ส่งกลอนลำให้เพิ่นเพิ่นสิว่า อิหยังเพิ่นบอกให้เฮามีความสุขแหม สุขังพลัง หั่นละ บ่แม่น10 ปีพุ่นติแต่ดำเนินก่อน ละสาธุเด้อ ข้าขอยอมือไหว้คุณครูผู้สอนสั่ง แล้วขอให้มานั่งล้อมยามข้าโอลำ ละขอให้โอเลิศลำนำซอยกันเตยฉัน หมอลำเพื่อนก็ต้องลำสีเนาะ เรียนเสียงฮ้อนหอฮ้อนหอยเนาะ และฉันสิลำไปตำตีเหตุกันต่อ นิทานไปตาม คันว่าได้เครื่องค่าของ กรุณาคันไผโผด โปรดอย่ามีโทษต่อยังข้าสิโอลำ ขอให้โอเลิศล้ำ นำซอยกันเตยฉัน ฉันสิมาลำงาน คันซอยกลางหมอลำลอง และฉันสิมาสลองให้เป็นงานของญาท่าน แล้วกันทั้งลำและท่าฟ้อน คันไปฮอดมื้อเช้า โอ้ยสาแล้ว แม่นพอเช้า โอ้ย โอ้ยนะ โอ้ยนะ โอ้ย ละนา ละนา ละพอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง ออกไปส่องคันมองหา แล้วโอ้